โอเค เหมือนมาโผล่ที่บ้านเราอีกแล้วเนาะ โอ้
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
กลับมาที่บ้านอีกแล้วเหรอ
แต่เจนยังอยู่ที่นั่น
เออ แต่เจนยังอยู่ที่นั่น
เราต้องพาเธอกลับมา
ต้องพาเธอกลับมา โอเคครับ เราต้องหาทางกลับไปช่วยเจน เฮ้ย ทำไมบ้านเป็นแบบเนี้ย โจรบุกเหรอ เฮ้ย เนี่ย กรอบรูป ทำไมล้มบ่อยจัง โอ้ แล้วก็แตกด้วย รอกับเจน แล้วก็มีรอยแตกอยู่ตรงกลาง ไม่ดีแล้วฮะ เปิดไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้เปิดได้ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นๆนะครับ อย่ามีอะไรมาหลอยหลังผมเลย ผมละกลัว ไป โอ้โห แล้วทางที่เรากลับออกมา ขึ้นไปกันเลย เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงเด็กเหรอ กุมารหรือเปล่า โอ้โห โอ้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  ปิดก่อน ปิดประตูก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ กระดาษที่อยู่ตรงนี้ไปไหนละ อ๋อ ตกลงพื้นนะครับ โอ้ย โอ้ย ไดอารี่ของเจน อ่านไดอารี่ก่อนนะครับ เมื่อคืนตอนที่เรากำลังหลับ เหมือนเราได้ยินเสียงคนอยู่ชั้นล่าง ตอนแรกเราคิดว่า ติมกลับบ้านมาแล้ว แต่พอลงไปดูก็ไม่เจอใคร ถ้าจะบอกว่าเป็นหัวขโมยก็คงไม่ใช่ ข้าวของในบ้านเราก็ยังปกติ แต่จะมีที่งงๆ ก็คงเป็นรูปคู่ของเรา ติม อยู่ดีๆก็ล้มดื้อๆ ตั้งใหม่ก็ล้มอยู่เรื่อยๆ สงสัยคิดว่าขาตั้งรูป มันคงไม่แข็งแรงนั่นแหละ มันคง ไม่เกี่ยวอะไรกับลางร้ายหรอกว่าปะ เปิดออกมา อุ้ย โอเค เครื่องนี้อยู่ดีๆก็ติดนะครับ น่ากลัวไปปะ มันน่ากลัวไปปะ ขอละครับ แต๋วอย่าแตกพอ ขอแค่นี้ <laughs> เฮ้ย ลงไป ดูตรงไหน <gasps> เวลานับถอยหลัง ตัวอะไรจะมา เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว อันนี้น่ากลัว เฮ้ย เสียง เสียงใคร เฮ้ย เกิดขึ้นเร็วมาก อะไรครับเนี่ย สิบหก มันค้างอยู่ที่สิบสาม ค้างอยู่ที่สิบสาม สิบสามเป็นวันปล่อยผีฮะ เลขสิบสาม เลขอัปมงคล ระแวงหมดแล้ว ปิดประตูนี้ก่อน กลับมาบ้านครั้งนี้ก็คือ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเลยนะครับ รู้สึกไม่ปลอดภัย วิ่งก็ไม่ได้ เอ้ย ประตู อ๋อ เสียงขยับก็คือเสียงจากข้างบนเหรอ และ ประตูห้องน้ำเปิดฮะ โยวัสโบเอาไม่เจอ โอ้ย ตกกระจายหมด พี่จ้า พี่จ้า ใครโทรมา ดิวเพื่อนเราเหรอ ใช่ดิวหรือเปล่า อะไรอ่ะ ท่านแน่เปิดเชิญชวน เฮ้ย เอ้ย ของลอย ใจะเย็นๆนะ อ่านไดอารี่ของเจนก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งกลับมาจากร้านเรือนสลุด ร้านโปรดของเราทั้งสองตั้งแต่สมัยคบกันแรกๆ แน่นอนว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พิเศษไม่น้อยเลยล่ะ เพราะติมเองก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างเทคนิคแล้ว เย้ ความตั้งใจของเราทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมากเลย เห็นแบบนี้เราเองก็เกรงใจไม่น้อยเหมือนกันนะ ติมทุ่มเทสุดตัวมากกับเรื่องงาน ดูเราตอนนี้สิ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรละกัน อ๋อ เหมือนเราจะได้เลื่อนขั้นนะครับ เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างเทคนิค โอเค สรุปเขาให้เราไปไหน เขาให้เราไปที่ไหน อุ้ย เฮ้ย ประตูไหนปิดอ่ะ เฮ้ย เสียงเด็กวิ่ง เด็กวิ่ง ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าวิ่ง หนูอย่าวิ่งจ้า สงสัยโจรบุกบ้าน หรือเปล่าฮะ ทำไมของมันละเกะละกะแบบนี้ แล้วก็ ไอ้หนู เองใช่ไหมที่วิ่งเมื่อกี้ กลับขึ้นไปอยู่บนนู้นไป นะ เข้าใจนะ อย่าวิ่งเพี้ยนพ่าน เวลาห้องเจน
มันอยู่ตรงมุมห้องอะนั่นน่ะเต็มนั่นน่ะ
เจนนะฮะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ อะไรอยู่ตรงมุมห้อง ก็ไม่เห็นมีอะไร นี่เรามาอยู่ตรงห้องของเจนนะฮะ แล้วก็ โอ้โห น้ำแดงเป็นรอยเลือด อ่านไดอารี่ของเจนนะฮะ ความอดทนของเรากับเรื่องว่าบ้านนี้ มันหมดลงแล้ว บ้านนี้ไม่ปกติ เตรียมจะต้องรู้เรื่องทั้งหมดสักที เราต้องไปวัดไปทำบุญ เราต้องพาติมไปให้ได้ เราจะต้องพาเขาไปวัดกับเราให้ได้ แต่เราก็ไม่ไป จนเจนนั้นหายไปนะครับ เฮ้ย บั๊กเหรอ โอ้ย มายังไงวะเนี่ย โอ้ แล้วลอยแบบนี้ สงสัยน่าจะได้มีเหลืองกันสักที เอ้ย โอ้ย เอ้ย เสียงอะไร น่าจะต้องมีเหลืองกันสักทีละนะ โอ้ น้ำแดง ติดเหลืองแน่นอน หรือเปล่า น้ำแดงฮะ แล้วก็มี เฮ้ย รูปของเราสองคน แล้วก็ พี่ปล่อยผมออกไปพี่ พี่ปล่อยผมออกไป เอาละ ต้องเดินเข้าไปสินะ เชี่ย <laughs> ขำคำอุทานมันอ่ะ เอาละ โหลดซะนานเลยนะฮะ โอ้โห มาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย เหมือนเป็นประตูวาร์ปพาเรามา เราวิ่งได้ยัง เราต้องตามหาเจน โอเค คำสั่งเรามาละ โอเค วิ่งได้แล้วฮะ คำสั่งจากหัวหน้า โอ้ย โอ้ย มาโผล่ที่ไหนเนี่ย ที่ทิ้งขยะเหรอ เฮ้ย หนู หนู เป็นเสียงหนูนะฮะ ไปเราวิ่งกันเลย โอ้ย เปิดเชิญชวน ไดอารี่ของเจน เอาอีกแล้ว ก็มาสักเกือบเช้ามืดเลยนะติม เนี่ยไปไหนมาหรือเปล่าเนี่ย โธ่ จริงๆติมเองก็ทำงานหนักนั่นแหละ อย่าคิดมากเนาะ แต่ติมเองก็บอกไว้คร่าวๆ แล้วว่า งานคงต้องหนัก และเหนื่อยขึ้นด้วย สงสารติมจัง เออ จริงๆเลยนะติม ว่าทางยาวอีกแล้วอ่ะ ผมไม่ชอบทางยาวเลย จริงๆนะ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ หนูอีกแล้ว ตัวเดิมเหรอ มาจากไหนเนี่ย เหมือนจะมาโผล่ตรง เว้ย เจน เจอกันสักทีนะเจนนะ ก็ว่าอยู่ทำไมมีตู้
ฮะ เมื่อกี้
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบนี้นี่
โดนวาร์ปมาอย่างนั้นเหรอ มันอีกแล้วอ่ะ ไอผีคัตเตอร์อ่ะ เจอมัน เอ้ย
เฮ้ยเจน
เจน
เจนรอผมก่อนอย่าเพิ่งไป
เจนรอผมก่อน
เจน
โอ้ย ทำไมเจนหนีเราอ่ะ
โถ่
เจน ไม่นะเจน เอ้ย ตรงประตูตรงนั้น มีเจนสองคน โอ้ย เจนสองคนว่ะ กุญแจขึ้นสนิม ต้องหาทางเอาสนิมออกจากกุญแจแล้วเปิดประตู โอเค ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ทำไมไฟตก ไปฮะ ขึ้นกันเถอะ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ จูจู ได้ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมทุกคน เอ๊ะ เสียงคุ้นๆว่ะ ปิดไฟก่อน คุ้นจัดเลย ชัดยัง ชัดใช่ไหม มันใช่ไหม โอ้ย ชัดแล้วแหละ อันนี้ชัดแล้วแหละ มันมาได้ยังไง เข้าทางตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นประตู เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ สัมภเวสี ต้องค่อยๆย่อง ย่องไป เบาๆ เบาๆนะ เบาๆนะ อย่าอย่าดัง อย่าดัง โอ้ยแล้วตรงนี้ทางโคตรมืดเลย โอ้ สูตรเคมีทุกคน นี่มันสูตรเคมีนี่หว่า เอาแล้วล่ะ ต้องมาแนววิทย์ละฮะ ผมไม่รู้จักสูตรเคมีอะไรเลย ทำไงวะเนี่ย กุญแจเหมือนเปิดเพื่อเอาไอ้กระปุกนี้นะ ที่เราพยายามพังตู้เมื่อกี้ พังไม่ได้ เอาแล้วไง แล้วผีอยู่ไหนอะ มันจะมา เป็นไงความจำผมดีป่ะ ผมรู้ว่ามีตู้ตรงนี้อยู่ ฮะจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ฮ่าฮ่าโอเคฮะ เข้าก่อน เฮ้ย ตรงนี้มี แล้วทำไงอ่ะ ย่อ ไม่ตรงนี้มัน มันโดนฟันไปอ่ะ อันนี้ปะ ได้ปะเนี่ย เลื่อนลงอ่ะ ใครบอกรักคุณพี่อ่ะ ไม่รักดิ เฮ้ย มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้วปะ โยกหัวไปดูได้ปะ โอเคครับ มันไปห้องข้างๆแล้ว มันไปห้องข้างๆแล้วอะ เรารีบมาตรงนี้กันดีกว่า สูตรสารเคมีบางอย่าง น้ำใส่แล้วก็เอา ออกซาลิกเหรอ ออกซาลิกใส่แล้วก็เอาของจุ่มลงไป สนิมจุ่มลงไป โอเค เอากระปุกนี้เทลงไปก่อน แล้วก็เทน้ำ แล้วก็จุ่ม ได้ไหม อ่า ได้ ได้มาแล้วฮะ <laughs> มันมาปะ มันมาปะ อ๋อ จริงด้วย นี่ ใช่ใช่ เมื่อกี้ผมทำถูกแล้วฮะ โอ้ย โอ้ย เขาอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม ไปแล้วปะ ตรงเนี้ยมืดมากเลยอะ ใช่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  ไปแล้วปะ อ่า เขาไปแล้วฮะ เอาล่ะนะครับทุกคน เนื่องจากว่าในตอนนี้นั้น มันน่าเบื่อมากๆเลยนะครับ เนื่องจากที่ว่าผมนั้น ต้องดูเชิงผีแล้วแบบมันนานมากวนอยู่ตรงนี้ ผมจะทำการ เร่งสปีดนะครับ เพื่อให้มันไม่น่าเบื่อนั่นเอง และจะสปีดไป จนถึงตอนที่ผมผ่านเลยนะครับ ผมว่าไม่ได้ว่ะ นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ วนอยู่แบบนี้อ่ะ มันหลอกอ่ะ มันหลอกเราอ่ะ ผมวิ่งแล้วครับ ผมวิ่งแล้ว เฮ้ย ได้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  ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เปิดประตู เปิด เปิด มันมันตามมาไหม เปิด ไป เราต้องตามหาเจน นั่นไง เจนอยู่ตรงโน้น เอ้ย อ่าน ไดอารี่ของเจน เต็มกับบ้านดึกมาก อ๋อ โอเค ก็เป็นเรื่องชีวิตของเขานั่นแหละ
เจน
เจนอยู่ตรงนู้น งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ